สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอัคคารีวิวอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสรถ Mini เอ็ม พี วี รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกับ Suzuki Solio สองพันยี่สิบหก รุ่นที่มาพร้อมความกว้างความประหยัดและความอเนกประสงค์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมแบบสัมผัสได้ทันทีตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นรถ รุ่นนี้ถือว่าเป็นการยกระดับโฉมของ Solio ให้ทันสมัยขึ้นทั้งดีไซน์เทคโนโลยีภายในและการใช้งานจริงที่ตอบโจทย์ครอบครัวและคนเมืองอย่างแท้จริง วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักทั้งภายนอกภายในห้องนอนห้องน้ำและห้องคนขับแบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Suzuki Solio สองพันยี่สิบหก ใหม่นี้ถูกออกแบบมาในสไตล์ทรงกล่องที่เป็นเอกลักษณ์แต่ได้รับการปรับเส้นสายให้เฉียบคมขึ้น ไฟหน้าเลดรูปทรงใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัยกระจังหน้าถูกขยายให้กว้างขึ้นเพื่อรับกับกันชนลายใหม่ที่มีมิติชัดเจนมากขึ้น ตัวรถแม้จะเล็กแต่มีบุคลิกที่ดูภูมิฐานขึ้นกว่ารุ่นก่อนมาก โดยเฉพาะเส้นด้านข้างที่คมและเรียบช่วยให้รถทั้งคันดูกว้างขึ้นกว่าเดิมเมื่อมองโดยรวมแล้วถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมากสำหรับรถครอบครัวขนาดกระทัดรัดแบบนี้ เมื่อเราเข้ามาดูภายในรถกันบ้าง จะเห็นว่า Suzuki ตั้งใจยกระดับพื้นที่ใช้สอยให้รองรับการใช้งานได้เต็มรูปแบบมากขึ้น โทนสีในห้องโดยสารใช้สีเข้มตัดกับเส้นโครเมียมบางๆ ซึ่งช่วยให้ความรู้สึกหรูขึ้นทันที เบาะทั้งสองแถวออกแบบใหม่ให้หนานุ่มกว่าเดิม รองรับสรีระได้ดีขึ้นทำให้การนั่งระยะไกลรู้สึกสบายไม่เมื่อยง่ายการใช้วัสดุภายในก็ถือว่าเกินคาดสำหรับรถในกลุ่มนี้ แผงหน้าปัดและคอนโซลกลางให้สัมผัสแน่นและดูมีคุณภาพมากกว่าที่คิด มาถึงห้องนอนภายใน Suzuki Solio สองพันยี่สิบหก หลายคนอาจสงสัยว่ารถคันเล็กแบบนี้จะมีห้องนอนได้อย่างไร แต่ต้องบอกว่าฟังก์ชันปรับเบาะของรุ่นนี้ทำได้ดีมาก หากปรับเบาะหลังให้ราบสามารถแปลงเป็นพื้นที่นอนได้ หนึ่งถึงสอง คนแบบสบายๆเหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกล หรือต้องการแวะพักริมทางเป็นช่วงๆโดยไม่ต้องลงไปหาที่พักข้างนอกการที่ตัวรถมีทรงสูงช่วยให้รู้สึกไม่อึดอัด พื้นที่หลังคาสูงทำให้ไม่รู้สึกกดหัว และยังสามารถปูเบาะเสริมให้กลายเป็นเตียงนุ่มๆได้อีกด้วยถือว่าเป็นจุดเด่นสำหรับคนที่ชอบรถใช้งานอเนกประสงค์ อีกจุดที่หลายคนถามถึงคือห้องน้ำในรถ Suzuki Solio สองพันยี่สิบหก แน่นอนว่ารถคันนี้ไม่ได้มีห้องน้ำแบบรถมอเตอร์โฮม แต่สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่างโถสุขภัณฑ์แบบพกพาหรือกล่องสุขอนามัยสำหรับการเดินทางได้เพราะพื้นที่ด้านหลังเมื่อปรับเบาะราบจะกลายเป็นพื้นที่พอสำหรับตั้งชุดห้องน้ำพกพาได้แบบไม่เกะกะ การใช้งานจริงสำหรับครอบครัวหรือคนเดินทางบ่อยถือว่าสะดวกมาก เมื่อไม่ใช้งานก็สามารถพับเก็บได้ง่ายภายในไม่กี่วินาที ซึ่งตรงนี้ทำให้ Suzuki Solio สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ตอบโจทย์มากกว่ารถซิตี้คาร์ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด พื้นที่ภายในรถทั้งหมดถูกจัดให้มีช่องเก็บของมากมายทั้งคอนโซลหน้าหลังเบาะประตูและแม้แต่ใต้เบาะโดย Suzuki ตั้งใจออกแบบให้ทุกจุดของรถสามารถใช้งานได้จริงแบบไม่เสียพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์ คนที่ชอบพกของเยอะจะชอบมากเพราะสามารถจัดเก็บได้อย่างเป็นระเบียบไม่รกห้องโดยสารเลย มาที่จุดสำคัญของคนขับ Suzuki Solio สองพันยี่สิบหก มาพร้อมห้องคนขับที่ใช้งานง่าย ทัศนวิสัยกว้างเพราะกระจกหน้ามีขนาดใหญ่และเสา เอ ออกแบบให้บางลงทำให้มองเห็นด้านหน้าและด้านข้างได้ชัดเจนมาก หน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางที่ใช้งานง่ายคอนโซลจัดวางปุ่มควบคุมแบบเรียบง่าย ตำแหน่งที่จับพวงมาลัยอยู่ในระดับที่เหมาะสม พวงมาลัยไฟฟ้าให้ความเบาแต่ยังคงความแม่นยำ ทำให้ขับในเมืองได้อย่างคล่องตัวมาก หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลใหม่ถูกออกแบบให้มองชัด ใช้งานง่ายมีกราฟิกที่ทันสมัยให้ข้อมูลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องอัตราสิ้นเปลืองและระบบเตือนต่างๆโหมดการขับมีหลายแบบให้เลือกทั้งแบบประหยัดพลังงานและแบบเร่งแซง ซึ่งการตอบสนองคันเร่งของเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ถือว่าดีกว่ารุ่นก่อนชัดเจนมาก เครื่องยนต์ของ Suzuki Solio สองพันยี่สิบหก เป็นระบบไฮบริดใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้ดีมาก อัตราเร่งอาจไม่แรงแบบรถสปอร์ตแต่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและถนนทางไกล การเปลี่ยนเกียร์ของเกียร์ ซี วี ที ใหม่ก็ทำได้ดีขึ้นลดอาการรอบลากให้ความเนียนและเงียบเสียงเครื่องยนต์ถูกเก็บไว้ได้ดีทำให้ห้องโดยสารเงียบกว่ารุ่นก่อนอย่างรู้สึกได้ ในเรื่องความปลอดภัย Suzuki Solio สองพันยี่สิบหก ใส่มาให้ครบ ทั้งระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพคมชัดมากเวลาเข้าจอดช่องแคบช่องแคบหรือซอยเล็กๆ จะสะดวกขึ้นเยอะทำให้เหมาะกับเมืองใหญ่อย่างมาก ระบบช่วงล่างของ Solio สองพันยี่สิบหก ปรับปรุงใหม่ให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนดีขึ้น ตัวรถทรงสูงแต่ให้การทรงตัวที่มั่นคง ไม่โคลงบ่อยช่วยให้ผู้โดยสารด้านหลังไม่เวียนหัวเวลาขับบนถนนเป็นคลื่นหรือหลุมบ่อ ซึ่งเป็นข้อดีที่หลายครอบครัวยอมรับได้ทันทีที่ทดลองนั่ง และถ้าพูดถึงการใช้งานในแต่ละฟังก์ชันของห้องโดยสาร ต้องบอกว่ารถคันนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางหลายรูปแบบจริงๆ จะนั่งสี่คนแบบสบายๆก็ได้ จะปรับพื้นที่เป็นห้องนอนก็ได้ จะเพิ่มอุปกรณ์เป็นห้องน้ำพกพาก็ทำได้ หรือจะใช้เป็นรถครอบครัวสำหรับในเมืองก็เหมาะมาก เรียกได้ว่าเป็นรถที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้โดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มมากมาย โดยรวมแล้ว Suzuki Solio สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรถที่ให้ความครบครันเกินตัว ทั้งดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยภายในที่กว้างเกินคาดฟังก์ชันปรับพื้นที่อเนกประสงค์ ห้องนอนแบบปรับได้ห้องน้ำพกพาที่ใช้งานร่วมได้จริง ห้องคนขับที่ให้มุมมองกว้างและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัย เครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ที่ประหยัดและตอบสนองดีขึ้น ทำให้รถคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวขนาดเล็กที่ใช้งานได้หลากหลาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปรีวิวจากช่องอัคคารีวิววันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่จะมาในคลิปต่อไปเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าสวัสดีครับ